เราจะทำคัพเค้กที่อร่อยที่สุด นี่สาวๆนี่มันวันหยุดฤดูร้อนนะทำไมพวกเราเอาแต่นั่งอุดอู้อยู่ในบ้านล่ะ
เห็นด้วยนี่มันวันหยุดฤดูร้อนที่แย่ที่สุดเลยข้างนอกแดดออกแต่อากาศหนาวเป็นบ้าอยากไปที่อุ่นๆจัง
พวกเธอหยุดบ่นกันได้แล้วมาอบคัพเค้กกันเถอะมันจะต้องสนุกแน่ๆเลย
กิกิ
ไปไหนก็ไปเลยไป
สาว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 ว่าไงไดอาน่า
พวกเธอต้องไม่เชื่อแน่ๆเราชนะแล้วเราได้ตั๋วไปค่ายฤดูร้อนที่เจ๋งที่สุดเลยล่ะ
ว่าไงนะ
เย้ พวกเราทำได้แล้ว
ก็จะได้เลย
พวกเราไปเก็บของได้ ไปเก็บของกัน เราไปเก็บของกันเถอะทุกคน
ไป
กัน
กิกิ
ฟังนะ ตั๋วมีแค่1 2 3 4 4 ใบเราไม่มีที่นั่งบนรถบัสเหลือแล้วเพราะฉะนั้นเธอจะไม่ได้ไปอ่ะขอโทษด้วยนะ
แย่จังเลยนะกิกิเสียดายจัง โอเคงั้นไปเก็บของกันเถอะเร็วเข้า
แย่จังเลยอะไรนี่หมายความว่าฉันจะไม่ได้ไปไหนเหรอ สาวๆ
มาเร็ว
มาเร็วเข้ามันจะต้องสนุกมากแน่ๆเลย
เร็วเข้าทุกคน
มันจะต้องสนุกที่สุด
ฉันตื่นเต้น
ตื่นเต้นแล้วเนี่ย วู้ เร็วเข้าเร็วเข้าเราต้องเอาชุดรสรัดปังๆไปด้วยนะทุกคนอย่าลืมล่ะ
แน่นอน ช็อกโกแลตแล้วก็จะต้องเอาช็อกโกแลตไปด้วยจะต้องเจ๋งมากแน่ๆเลย
สาวๆเราควรบอกพวกหนุ่มๆไหมว่าเราจะไม่อยู่นะเรื่องอะไรจะบอกแล้วจูเลียพวกนั้นจะโกรธเราเอานะสิแล้วก็จะบอกว่าสาวๆจะได้มองหนุ่มคนใหม่สินะทำไมเราต้องบอกพวกเขาด้วย
ใช่เดี๋ยวพวกนั้นโกรธเอา
ใช่ไหมล่ะไปกันเถอะเตรียมให้พร้อมโอเคฉันต้องเอาเสื้อไปด้วยล่ะ
อ้อแมรี่ได้เวลานอนแล้ว ยอกแยกเอ้ยน้ำท่วมแม่กระต่ายลอยมา
ดาน่าดาน่าฉันจะทำยังไงดี
กิกิเงียบหน่อยสิเธอจะทำให้น้องตื่นนะเกิดอะไรขึ้นเดี๋ยวฉันช่วยเธอเอง
ดาน่าเธอต้องไม่รู้แน่ๆว่าเกิดอะไรขึ้นพวกนั้นหักหลังฉันพวกเธอกำลังจะไปค่ายฤดูร้อนกัน4 คนมันไม่มีที่เหลือพอให้ฉันไปฉันก็อยากไปค่ายเหมือนกันนะ
โอเคกิกิหยุดร้องก่อนฉันจะช่วยเธอเรื่องนี้เอง
เธอจะช่วยฉันยังไงพวกนั้นเก็บกระเป๋ากันเสร็จแล้วฉันต้องทำยังไงล่ะ
ฉันขอดูหน่อยนะ กิกิรีบเข้าไปในกระเป๋าเร็ว
ฮะเข้าไปในกระเป๋าเหรอ
กิกิเบาๆสิมาเร็วรีบเข้ามา
ดาน่าฉันจะเข้าไปในกระเป๋าได้ยังไง
กิกิเธออยากไปค่ายอยู่ไหมมาเถอะหน้าเข้าได้แล้ว
โอเคงั้นก็ได้ดาน่า
เอาล่ะเข้าไปได้แล้วเข้าไปเร็วเรียบร้อยเท่านี้ก็เสร็จเรียบร้อย แค่นี้เธอก็ไปค่ายได้แล้วล่ะ ไดอาน่าเธอรู้อะไรไหมฉันอยากไปค่ายนี้มานานแล้วล่ะฉันเองก็อยากไปค่ายนี้มานานแล้วเหมือนกันได้ไปค่ายกับเธอนี่มันดีจริง
ใช่ไหมล่ะฉันเองก็อยากไปค่ายนี้มานานแล้วเหมือนกันแล้วนะ
ๆ เลยนะ สาวๆ ฉันได้ยินมาว่าพวกเธอกำลังจะไปค่ายฤดูร้อนกัน ฉันก็เลยเตรียมของมาให้ด้วย
โอ้ดาน่าเยี่ยมเลย
ขอบคุณมากนะดา
ขอบใจนะดาน่าขอบใจ
ขอบใจนะดา
น่า
มากๆ
น่า
เราโอเคสาวๆรีบไปเอาเร็วเยี่ยมไปเลย
งั้นฉันขอเอาเจ้านี่ไปก่อนแล้วนะ
มาเอาไปกันเถอะ
โอ้ย
หนักจัง bye bye ขอให้โชคดีนะ
บายบาย
บ๊ายบาย
bye bye
ดาน่า
ดาน่า
ดาน่า โอเคพร้อมแล้วนะทุกคน กระเป๋าหนักมากเลยดาน่าใส่ของมาให้เราเยอะแยะเลยเนี่ย
มีอะไรให้ช่วยไหมทำไมกระเป๋าดูหนักจังเลยเนี่ย โอ๊ยตาย
ทุกคนมาช่วยฉันหน่อยสิโอ๊ยกระเป๋าหนักจริง
ทำไมมันหนักจังเลยอ่ะ
ๆ เลยนะ
โอ้
ช่วย
ช่วย
กระเป๋าหนัก
ถือตรงนั้นให้
ถือตรงนั้นให้
จริงๆด้วย
หน่อย
หน่อยนะ
โอเคอย่างนั้นแหละ
อยากรู้จริงๆเลยว่าข้างในมันมีอะไรโอ๊ย
โอเค โอ้
กระเป๋านี่มันอะไรกันนะเลยระวังระวัง
ยหนักจริงๆกระเป๋าหนักเกินไปแล้ว
ดี
หน่อยนะ
ฉันถือใบนี้ดีกว่า
ยังมีอีกอันนึงเดี๋ยวฉันช่วยถือแล้วกัน
มีอีกใบด้วยมีอะไรให้ฉันช่วยไหม
หนักจังอยากรู้จังว่าดาน่าใส่อะไรเอาไว้นะมาเถอะโอเค
ฉันจะขอช่วยอันนี้แล้วกันนะ
ใบนั้นเบากว่าใบนี้เยอะเลยอะ
สาวๆไดอาน่าหนักจัง ทำไมมันหนักอย่างนี้ล่ะ อยากรู้ว่าใส่อะไรไปทำไมถึงหนักมากขนาดนี้เนี่ยถ้าอย่างนั้นฉันขอถือไปก่อนเลยนะขอบใจนะทุกคน
อาจจะใส่ชุดว่ายน้ำแซ่บๆให้เราก็ได้นะ
โอเคเธอถือได้ไหม
โอเค
ระวังนะมันหนักมากเลยนะ
ฉันช่วย
ไม่ฉันว่าวางอันเล็กลงก่อนแล้วก็ค่อยเอาอันใหญ่ไว้ด้านบนดีกว่า
โอ้โห
โอเคเสร็จเรียบร้อยแล้วแล้วก็ใบนั้น
แล้วก็ใบนี้
บอกแล้วว่าเอาอันเล็กลงก่อนแล้วก็ค่อยเอาอันใหญ่
ตรงนี้แล้วกันนะ
โอเคใบที่สอง
ไว้ด้านบนน่ะ แล้วก็อันที่หนักที่สุดด้วย
ได้ไหม ค่อยๆนะระวังนะ
ระวังนะ
เนี่ยอันนี้หนักที่สุดเลยล่ะหนักจริงๆด้วยใส่อะไรไว้ในนั้นน่ะนี่มันหนักมากเลยนะ
โอ้ยหนักจริงๆเลยอันนี้เนี่ยดาน่า ก็บอกแล้วไงว่าอาจจะเป็นชุดว่ายน้ำแซ่บๆสวยๆก็ได้อะ
นั่นแหละระวังนะ
โอ้ยหนักมากเลยนะเนี่ย
โอ๊ยมันหนักมากเลยนะเนี่ย
เธอไหวไหมล่ะนั่นระวังกระโปรงรถแตกเอานะ
เดี๋ยวนะทำไมมันปิดไม่ได้ล่ะ
นั่นสิหรือว่ากระเป๋าเรามันเยอะเกินไปนะงั้นเปิดมันไว้แบบนี้แหละกระเป๋าเราไม่เป็นอะไรหรอก เชื่อฉันเถอะว่ามันจะไม่เป็นไรจริงๆนะ
ฉันก็ว่าอย่างนั้นแหละ
มันก็ดูโอเคดีนะ โอเคเรียบร้อยแล้วไปกันเถอะ สาวๆไปกันเถอะได้เวลาเดินทางแล้วแล้วนี่ฉันจะนั่งตรงไหนดีนี่ก็ติดกระเป๋าเดินทางให้ตายเถอะ แค่นี้แหละสาวๆไปกันเถอะ
โอ
ไป
โอเค
เค
กัน
โอ้ทำไมหยุดล่ะเราถึงกันแล้วเหรอเพื่อนให้ฉันออกไปเถอะฉันก็อยากไปค่ายเหมือนกันนะ
ทำไมไม่มีคนเปิดล่ะ ไปไหนกันหมด ไม่รู้สิเคป ไดอาน่า นายเงียบก่อน ฉันได้ยินเสียงคนร้อง อาร์ตนั่นใครอ่ะ คงเป็นเสียงกระเป๋าน่ะปะลงไปดูกัน
สาวๆ เอาฉันออกไปที ฉันมาถึงค่ายนานแล้วนะ ฉันอยากว่ายน้ำกับพวกเธอ
ตอนนี้ฉันไม่มั่นใจเลยอะนั่นมันเสียงกิกิหรือเปล่า ฉันก็ว่าคล้ายนะ มาเปิดดูกันดีกว่า โอเค มาเปิดดูกัน กิกิเหรอ
พวกนายเกิดอะไรขึ้นน่ะ แล้วสาวๆล่ะ ฉันน่าจะต้องอยู่ที่ค่ายสิ พวกนายมาทำอะไรที่นี่น่ะ
กิกินี่ค่ายฤดูร้อนได้ของเธอ แล้วเข้าไปทำอะไรในนั้น
เกิดอะไรขึ้น ทำไมฉันมาอยู่ที่นี่ แล้วพวกสาวๆล่ะ
เดี๋ยวนะกิกิค่ายอะไรอ่ะ แล้วพวกไดอาน่ากับสาวๆล่ะ บอกพวกเรามาเดี๋ยวนี้นะกิกิ
คือว่าไดอาน่าไปค่ายฤดูร้อน แต่พวกสาวๆ ไม่อยากให้ฉันไปด้วย ฉันก็เลยเข้ามาอยู่ในกระเป๋านี้ แล้วก็โผล่มาที่นี่ ฉันไม่เข้าใจเลย
พวกสาวๆไปค่ายแล้วไม่ยอมบอกพวกเรางั้นเหรอ จับได้ซะแล้วสินะ ไม่ พวกเธอจะไปค่ายไม่ได้
นายพูดถูกไปตามสาวๆกัน โอเค ฉันจะไปค่ายให้ดู ไม่อยากให้ฉันไปงั้นเหรอ
ดีมาก นายไปกับกิกินะเคปให้กิกิไปกับนายสิ
เฮ้ย ฉันจะเลือกเองว่าจะไปกับใคร ดีมาก ฉันจะไปกับนาย
โอเคได้ไปกัน
นี่ทุกคนทำไมตอนนี้ฉันรู้สึกเหมือนมันโล่งขึ้นนะ
แบบนั้นดีแล้วล่ะไลล่ายิ่งเราใกล้ค่ายมันก็จะได้ยิ่งสนุกมากขึ้น
สาวๆ ค่ายรอเราอยู่ ต้องมีเรื่องสนุกแน่
โอเคสาวๆ ตอนนี้เรากำลังจะไปค่ายส่วนกิกิอยู่บ้านคนเดียว
นี่พวกเธอจะไปไหนกันน่ะ
ได้ไงอ่ะ พวกเธอจะไปค่าย เราเลิกกันแล้วเหรอ เราไม่ใช่เพื่อนกันใช่ไหม
นี่มันอะไร พวกนายกำลังขวางทางเราเหรอ ไม่เอาหน้าออกไปก่อน ฟังรู้เรื่องไหมเนี่ย เรามีตั๋วพอแค่4 คนเท่านั้นนะ
4คนใช่
ฉันไม่ใช่ไลล่าไม่ใช่ไดอาน่าไม่ใช่แนทถ้าให้ฉันได้เข้าใกล้นายแล้วก็นายไม่รอดแน่
ใช่ พวกนายไม่รอดแน่
ไม่เอาน่าจูเลียมาสิใครกันแน่ที่จะไม่รอดใช่เคไม่เอาพวกเธอไว้แน่
เอาล่ะพวกนายพวกเราไม่มีเวลาแล้วเรากำลังจะสายสาวๆขึ้นรถกันเถอะพวกเราไม่มีเวลาแล้วล่ะ
เดี๋ยวทุกคนแย่แล้วกระเป๋าใบใหญ่ที่สุดของเราหายไปอะไม่รู้มันหายไปไหนอะ
อะไรนะเป็นไปไม่ได้แกล้งกันหรือเปล่าเนี่ยชุดที่ดีที่สุดของเราอยู่ในกระเป๋านั้นนะชุดว่ายน้ำน่ะ
เดี๋ยวอะไรนะพวกเธอบอกว่ากระเป๋าหายไป
ใช่ตรงนี้ใบที่ใหญ่ที่สุดมันหายไป
กำลังหากระเป๋าสวยๆสีฟ้าอยู่ใช่ไหม
ใช่
เอ๊ะเดี๋ยวนะ
นี่เธอเป็นคนเอาไปเหรอ
ใช่ทำไมฉันถึงมีกระเป๋าของพวกเธอน่ะเหรอเพราะฉันอยู่ในนั้นยังไงเล่าฉันกำลังจะได้ไปค่ายแท้ๆแต่พวกเธอผลักฉันจนตกจากรถน่ะมันเจ็บมากเลยนะ
นี่เธออยู่ในกระเป๋าสีฟ้าหรอกเหรอเพราะอย่างนั้นมันก็เลยหนักมากสินะ
แล้วเธอเข้าไปในนั้นได้ยังไงอะ
ถ้าพวกเรารู้พวกเราไม่ปล่อยให้เธอขึ้นมาบนรถหรอกพวกเราเสียเวลายัดมันตั้งนานเนี่ย
โอเคพวกเธอพอได้แล้วล่ะเอาตั๋วมาให้ฉันซะแล้วฉันจะพาหนุ่มๆของฉันไปค่ายเอง
ว่าไงนะ
หนุ่มๆของเธองั้นเหรอ
นี่พวกเธอยังคิดจะไปค่ายกับกิกิอยู่เหรอ
ใช่พวกเราจะไปกับกิกิทุกที่จากนี้เราขาดกันใช่เราจะไปกับกิกิเพื่อนไม่ทิ้งกัน
โอเคเพื่อนหนึ่งเดียวเพื่อทุกคน
และทุกคนเพื่อนหนึ่งเดียว
เราไม่ยอมแพ้ง่ายๆหรอกนะ
และเราก็มีหนึ่งเดียวเพื่อทุกคน
และทุกคนเพื่อนหนึ่งเดียว
ฉันไม่ยอมให้พวกเธอไปค่ายหรอกนะ
แล้วมันช่วยยังไง
ยังไงพวกเราก็จะไปค่ายอยู่ดีอะ
ไปกันเถอะ
ไปกันเถอะ สาวๆไปกันเถอะ
ไปกัน
เฮ้ยจะพากันไปไหนไหนน่ะ <laughs> เดินเยอะหน่อยนะจูเลียกุญแจอยู่กับฉันสาวๆโชคดีนะ
สาวๆโชคดีนะ
พวกเราไม่เล่นแล้วนะพวกเราเป็นคนได้ตั๋วมาถ้าพวกนายไม่อยากให้เราไปขนาดนั้นแล้วก็มาแข่งกันสักตั้งดูสิ
ใช่แล้วล่ะส่วนคนที่ชนะก็จะได้ไปค่าย
ไม่เห็นจะยากเลยบอกข้อตกลงมาสิ
ดีได้เลยงั้นเรามาแข่งกัน
เราจะวิ่งจากนี่ไปจนถึงเขาโน่นน่ะสี่คนแรกที่ถึงก่อนจะได้ไปค่าย
พวกนายพร้อมไหมล่ะ
พร้อม
เอาแล้วนะ
โอเคๆลุกเร็ว
สาว
ๆเข้าที่
ระวัง
ไป
เร็วเข้า
เย้เราชนะแล้ว
ฉันต้องไปค่ายกับพวกนายใช่ไหมอะ
ใช่ตัวเป็นของพวกเราส่วนพวกที่แพ้ก็ซ้อมวิ่งอยู่บ้านนะเธอยังไปค่ายตอนนี้ไม่ได้เธอต้องโตกว่านี้ก่อน
กิกิความผิดของเธอนั่นแหละเธอมาขวางทางฉันฉันวิ่งเร็วไม่ได้เพราะเธอคนเดียวเลยนะ
ใช่กิกิเธอนี่เป็นคนสร้างเรื่องตลอดเลยนะเธอเข้าไปในกระเป๋าเราไหนจะมาขวางทางเราอีก
พวกเธอรู้อะไรไหมถ้าให้ฉันมาด้วยแต่แรกมันก็ไม่มีปัญหาอะไรแล้วฉันก็จะได้ไม่ต้องซ่อนในกระเป๋าด้วย
เอาตั๋วมาให้พวกเราเราจะไปค่าย
โอเคตามที่เราตกลงกันฉันจะให้ตั๋วพวกนายใน WhatsApp พวกเราไปกันเถอะ พวกเราจะขับรถไปค่ายกัน
ใช่ไปกัน
ไปกันเถอะ
แนทขึ้นมาสิ
สาวๆเราพลาดแล้วล่ะ
ฉันไม่อยากจะเชื่อเลยตอนแรกพวกเขาพูดแต่กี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 นั่น
ทำไมพวก
ฉัน
กีกี
นั้นวิ่งเร็ว
ไม่รู้ไม่อยาก
นี่กีกีนู่น
จัง
จะเชื่อเลยแน
ไม่อยากจะเชื่อเลย
ฉันไม่อยากจะเชื่อด้วย
ททำลงได้ยังไง ทุกคนพร้อมนะ
ไปได้เลย
ไปได้เลย